ห่างไกลแค่ไหนก็คือเพื่อนน่ะ มันบอกไม่ได้นะ มันพูดไม่ถูกว่า เจอกันแล้วมันจะมี energy มันจะมี energy ที่รู้ได้เลยว่า กูเป็นห่วงมึง มึงเป็นไงบ้าง แล้วเราสามารถเล่าความทุกข์ให้ฟังได้ สามารถปลอบใจกันได้ เงินทองสมัยนี้เราต้องเข้าใจนะว่าไม่มีใครช่วยใครได้ เขาก็มีภาระของเขา เราก็มีภาระของเรา คุณอย่าไปคิดว่าเพื่อนที่ดีคือคนที่จะต้องมาช่วย support คุณเรื่องเงิน คำพูดของเขาและความห่วงใยที่มันออกมาจากใจจริง คุณจะสังเกตได้ว่าอีนี่มัน fake หรือว่าอีนี่มันพูดมาจากใจจริงนะหรือมันพูดไปผ่านๆนะคะ คุณเคยเจอคนที่แบบพูดกับใครแบบผ่านๆ โยนหินโยนอะไรไปเรื่อยนะ นี่เขาแสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะคุยอะไรแบบจริงจัง ก็คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้งใจที่จะคบแบบจริงจังนะคะ ให้เราสังเกตอากัปกิริยา อันนี้มันเป็นภาษากายนะ เป็นภาษากายของคนที่เราสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ เป็นเทคนิคนะไม่จำเป็น บางครั้งนะ คุณเจอปัญหาเยอะ คุณต้องแก้เอง แล้วมันไม่ได้หมายความว่า เฮ้ยทำไมบางคนนะร้องขอว่าฉันปัญหาเยอะจังเลยทำไมไม่มีใครมาช่วยฉันทำไมเพื่อนไม่มาช่วยฉันอะไรเงี้ย คือเพื่อนมึงเป็นใคร เพื่อนก็คือคนปะเพื่อนก็คือเหมือนเรา เขาก็ต้องมีปัญหาของเขาปะแล้วเวลาเพื่อนเขามีปัญหาเขาไม่เห็นมาบอกโวยวายให้มึงเลยว่า มึงต้องไปช่วยเขาอะเพราะฉะนั้นใจเขาใจเราเนาะคิดได้ก็จะมีความสุขนะคะ ทุกคนนะมีปัญหาของตัวเองนะ ใช้ชีวิตยังไงให้อยู่บนความเป็นจริงมากที่สุดนะ มีปัญหานะคะ โค้ชมีปัญหาทุกวัน วันเว้นวัน เพื่อนในเฟซก็จะรู้ว่าแบบโอ้โหเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าในเฟซก็จะรู้นะคะ ว่าอีนี่มีปัญหาทุกวัน <laughs> บางวันมันก็บ้า บางวันมันก็ติ๊งต๊อง บางวันมันก็หัวเราะ บางวันมันก็ร้องไห้ บางวันมันก็แบบโพสต์แบบ dark side อะไรของมัน คนเรามีอ่ะ ก็มันมีอ่ะ แล้วมันก็เป็นพื้นที่ของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่ฉันจะโพสต์ แต่โอเค เราจะไม่ไปโพสต์แล้วสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนคนอื่น แค่นั้นเอง เพื่อนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าไม่เป็นไรนะ บางทีมันมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านั้น แต่เราก็ต้องเก็บไว้ เราจะไปโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำให้คนที่เขามาเห็น เขารู้สึกไม่ happy ในการที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเรา เขาก็จะ unfriend เรา เขาก็จะออกไปนะคะ เป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องไปโกรธแค้นชิงชังอะไร ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องไปโกรธนะคะคือโค้ชแพ้อากาศแน่ๆเลย ต้องกินตอนก่อนนอน แป๊บนึงค่ะขอเก็บโอเคค่ะวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะพูดจนน้ำลายแตก ก็นั่นแหละค่ะคนที่ทำอะไรกับคุณไว้ก็ได้รับเวรกรรมของเขาก็คือเขาจะไม่สมหวังไม่ประสบความสำเร็จสรุปให้ไม่ success นะคะในเรื่องการงานในเรื่องการเงินนะ เป็นเรื่องปกติแต่คนเราต้องมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วไม่ว่าศัตรูคุณจะเป็นใครก็ตามนะคะเขาทำกรรมชั่วไว้เขาก็จะได้ไปชดใช้กับส่วนกรรมชั่วส่วนกรรมดีคนเราก็ต้องได้รับเช่นกันนะคะทุกคนมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นเขาขาขึ้นไม่ต้องไปงงนั่นคือกรรมดีเขากำลังสนองเขาอยู่ นะแค่นั้นเองคิดแล้วก็สบายใจนะคะปล่อยวางนะใครอยากแซงแซงไปเลยนะคะไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวจุดจบมันไปเจอกันที่นั่นน่ะนะคะมันจะแซงไปถึงดาวอังคารหรืออะไรก็ไม่ต้องไปอิจฉานะคะต้องอิจฉาใครบางคนแบบพวกในเฟซอะโอ้ผัวรวยผัวเปย์นะคะก็ โชว์กันอะไรเงี้ยนะ แล้วเป็นไงแล้วก็สุดท้ายมันต้องตายไหมมันต้องป่วยไหมมันต้องกินไหมมันต้องใช้ไหมคุณไปรู้ได้ไงเบื้องหลังอาจจะตีกันตายแล้วนะคะเลือกบ่นว่าเมียใช้เงินเยอะอะไรก็มีนะคะแต่ตอนหน้านี่ต้องเปย์ให้สาธารณะชาวโลกรู้ว่าเนี่ยผัวฉันซื้ออันนี้ให้นะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋าแบรนด์เนมอะไรก็ว่าไป นะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะ iPad iPhone อะไรเงี้ยก็ต้องโชว์กันมันก็เป็น ด้านหนึ่งของมนุษย์นะของคนที่เขายึดติดพวกนี้ไปแล้วก็ต้องปล่อยวางเนาะ เราไม่ยึดติดอะดีแล้วนะคะเพราะว่าคุณต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเอาอะไรไปไม่ได้ นะคะ เอาอะไรไปไม่ได้แม้กระทั่งผัวเมียรักกันปานจะกลืนกินอยากตายพร้อมกันยังตายไม่ได้เลยเพราะว่ามันคนละบุญคนละกรรมนะคะ ใครหมดกรรมก่อนก็ตายก่อนค่ะ ใครที่อยู่เนี่ยคือคนมีกรรม นะไม่ใช่คนมีบุญนะคนที่อายุยืนไม่ใช่คนมีบุญนะคะ อย่าเข้าใจผิด โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ